รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการลุกแล้วรวย รายการที่จะปลุกแรงบันดาลใจ ให้แนวคิดกับผู้ที่ล้มเหลว ได้มีแรงต่อสู้เพื่อความสำเร็จในชีวิต สัปดาห์นี้เราขอฉีกกฎที่ว่างานประจำจะต้องย่ำอยู่กับที่ เพราะอาชีพประจำที่ทำรายได้ดีก็มีเช่นกัน และมีรายได้มากกว่าทำธุรกิจ แถมไม่ต้องมาคิดเรื่องเงินลงทุน คุณก็สำเร็จได้กับผู้ชายคนนี้ คมเกิดทรัพย์ ตัวแทนนักธุรกิจ เจอเนส ที่ประสบความสำเร็จจากเครือข่ายออนไลน์
สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครับสวัสดี
ดีค่ะพี่
สวัสดี
ครับคุณ
คม
ครับถือโอกาสสวัสดีคุณ
ก๊อฟสวัสดีครับน้องนิชา
ค่ะ
ผู้ชมไปด้วยเลยแล้วกันเนาะอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ครับผม เมื่อกี้นี่ได้เห็นเอ่อ วี ที อาร์ เปิดตัวพี่คมไปแล้ว
อลังการมาก
ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีชีวิตน่าศึกษา
อืม
มากจริงๆ
ใช่
โอ้
นะฮะ ย้อนไปตอนที่เริ่มทำงาน
อืม
เป็นพนักงานประจำ
ใช่
เป็นพนักงานประจำใช่
ค่ะทำอะไรคะตอนนั้น
ก่อนจะมาทำงานประจำเนี่ยโหตอนนั้นมันลำบากกว่านั้นนะตอนเด็กๆอะเนาะ
ฮะ
มันก็ ต้องหาบขนมถ้วยขายต้องไปทำงานจับกัง
อืม
อ่า
ค่ะ
ถูกไหมแต่นี่มันเรียนไม่ได้เพราะว่าทุนไม่มีก็เลยต้องเรียนจบแค่ปวช
อืม
แล้วก็
อืม
ไปทำงานประจำกินเงินเดือนแต่ตอนนั้นตำแหน่งตอนนั้นคือนักการเดินหนังสือ
ค่ะ
คำว่านักนักการหนังสือก็คือไปที่ออฟฟิศเนี่ยแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่มีอะไรก็แล้วก็แต่ให้เราไปซื้อเราก็เดินอยู่ในนั้นในออฟฟิศนั่นแหละ
คืออะไรฮะนักการเมือง
อ๋อ
อ่าเหมือนที่ผมเห็นในหนังป่ะ
ก็สตาร์ทอยู่ที่
ที่แบบว่ามีรถคันนึงแล้วก็เข็นไปเรื่อยๆ เอาเอกสารไปให้คนนู้นคนนี้อย่างนี้ป่ะ
ก็พอๆแต่อันนี้อันนั้นไม่มีรถแต่เราใช้เดินตามตึกเอา
อืมโอ้โห
นี่เดินเลย
คือเดินเลยตามตึกเพราะตึกมีมาสักสี่ห้าตึกแล้วก็
โอ้
รับ
ย
เอาไปส่งตึกนี้ บางทีกลางวันยามก็ใช้ไปซื้อลาบน้ำตก
อ๋อเหรอ
ส้มตำอะไรอย่างนั้นน่ะ
เป็นคนที่ใช้ได้
ใช้ได้
เฮ้ย
เออเป็นคนใช้ได้อะ
คือใช้ทำอะไรก็ได้นะ
ใช้ทำอะไรก็ได้
เฮ้ยคุณผู้ชมผมจะบอกให้วันนี้นะ ต้องตั้งใจดูเลยนะ น่าศึกษามากชีวิตนะฮะ
ใช่
เพราะว่าทุกวันนี้นะ
เออ
โอ้โห รายได้เขา
เป็นหลักไม่ธรรมดา
เงินล้านที่ผมบอกเลยว่ากระจอกมากสำหรับพี่เขาค่อยๆศึกษาไปว่าทำไมถึงมีวันนี้นะฮะ
เออ
อ่ะโอเค
ใช่ค่ะแล้วไงต่อคะ
แล้วไงต่อฮะ
ก็ก็ตอนนั้นเขาให้ทดลองงานสามเดือน
อืม
เป็นบริษัทในเครือไทยสมุทรอันนี้ผมต้องขอบคุณนะเพราะว่า
ครับ
วันที่เรารู้ว่าโหเงินมันได้แต่ละบาทมันได้ยากมาก
ค่ะตอนนั้นได้เงินเท่าไหร่คะพี่จับเงิน
อืม
พันหกร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
ต่อเดือน
อ่าฮะ กี่ปีแล้วพี่
ก็เริ่มทำงานวันที่จำได้นะวันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
สามสิบสี่ปี
ใช่
โอ
นะครับ
ตอนนั้น้น้องยังไม่เกิดเลยอะ
น้อยมาก น้อยมาก
แล้วทำอยู่นานแค่ไหนคะ
แต่ หลังจากสามเดือนเนี่ยเขาผ่านโปรให้ไง
เออ
ก็ปรับเป็นหกพันห้า
อืม
ครับ แล้วทำต่อมาอยู่กี่ปี
อืม
ทำมาอีกสิบปี
สิบปี
แต่สิบปีเนี่ยหลังจากปีแรกก็พัฒนาขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าแผนก
อื
ครับ
อ่านะแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนก
ม ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงฮะ ทำงานมาสิบปีได้เงินเดือนแค่นี้
ก็รู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนอาชีพอยากจะทำอะไรแต่มันนึกไม่ออกไง
อืม
ด้วยความรู้ไปหางานที่ไหนมันก็ไม่ได้
อ่า
เออ
ถูกไหม
อ่า
ก็เลยคิดว่าอยากจะหาโอกาสอะอะไร
ฮะ
อ่า
ทำสักอย่างหนึ่งจนวันหนึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยมันมีงานตัวนึงนะ
ค่ะ
ทำแล้วรวย
ทำอะไรอะคะ
เออ
เออเป็นธุรกิจเครือข่าย
อ่า
อื ม
ไอเราก็อยากจะเข้าไปดูอะนะไปดูพอไปดูแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันก็เป็นโอกาสดีนะ
ครับ
อืม
อยากจะลองทำก็ลองเข้าไปทำดู ทำได้สามเดือน ก็ในช่วงแรกๆเนี่ยเดือนแรกๆได้หลักหมื่นเลยนะ
โอ
อ๋อเอาก็
แต่
้
ดีดิถือว่าดี
หลังๆหลังๆหลังๆเนี่ยมันตก เหตุที่มันตกเพราะว่าเราขยันไม่พอและเราก็ยังเก่งไม่พอประสบการณ์น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
ก็หยุดทำก็กลับมาทำงานประจำเหมือนเดิมในความเป็นจริงเนี่ยพอเรามาทำงานประจำแล้วเรารู้เลยว่าคนทำไมที่ไม่กล้าออกจากงานประจำส่วนหนึ่งเนี่ยคือมันเกิดจากการว่าไงว่ามันคือกรอบเกิดความ
ค่ะ
อืมฮะ
ปลอดภัยอ่ะ คือถ้ามันอยู่ในนี้มันปลอดภัย
อืม ใช่
อย่างน้อย
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีเงินก้อนนี้
มีผ่อนบ้านผ่อนรถมีเงินก้อนนี้อยู่แต่นี่ก็มีคนเนี่ย
อืม
พี่สะใภ้
ฮะ
ค่ะ
พี่สะใภ้บอกว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจตัวนึงนะแต่ไม่ต้องเสียค่าอบรมสี่พัน
อืม
เออ
โหสี่พันกับเงินเดือนหมื่น
นึก นึกภาพเงินเดือนหกพันห้า
อ๋อตอนนั้นหกพันห้าอยู่
เออ
หกพันห้า
ด้วย
หกพันห้านึกภาพดีเงินหกพันห้าเนี่ย
เออ จะยอมแลกไหม
จะยอมแลกไหม
โหถ้าพี่จ่ายไปนี่พี่เหลือกินแค่สองพันห้าเองนะ
ไม่ฮะผมกู้เลย
โอ้โห
ผมกู้เลยร้อยละสิบ
คือก็พร้อมจะเสี่ยงอะ
คือเสี่ยงอะแต่ผมยอมจ่ายร้อยละสิบ
อืม
ครับ
นะก็กู้มาสี่พันแล้วก็ไปอบรมกับญี่ปุ่น
อื
อื
ม
ม
หลังจากอบรมเนี่ยสองวันเนี่ยผมตัดสินใจลาออกเลย
ฮะ
ลาออกจากงานเลยเหรอคะ
ลาออกงานประจำเลย
คือมองมองเห็นเงินเลยเหรอเห็นความก้าวหน้าเลยเหรอ
คือไม่ใช่มองเห็นเงินคือคือมีความรู้สึกมั่นใจเลยว่านี่แหละเราจะสำเร็จแล้วผมก็เขียนใบลาออกไว้ที่โต๊ะ
เออ
แล้วปรากฏว่า กลับมาเขาเห็นใบลาออกเขาก็ตกใจบอกออกทำไมอ่ะ
อืม
ผมบอกผมจะไปทำงาน เกี่ยวกับที่นอนสุขภาพ
จะไปทำธุรกิจ
อ่า
เขาบอกว่าเอางี้แล้วกัน
อืม
อัวจะให้ลื้อไปลองสามเดือน
อืม
เงินเดือนรับเหมือนเดิม
โอ้เจ้านายเจ้านาย
อืม
อ่า
ใจ
ใจดี
เจ้านายใจดีมาก
กว้าง
เออ
แต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่รับเงินเดือน
ฮะ
คือผมรู้สึกว่าผมเอาเปรียบหลังจากสามเดือนเนี่ย นะครับผมได้มาสี่แสน
เอา เอามาถูกทางแล้วนี่
อ่า
ก็ใช่ไงผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราเรา success แล้ว
อ่
ค่ะ
ในระดับมันก็ได้เงินสี่แสนนี่ไปดาวบ้าน
า ครับ
ซื้อรถนะครับใน
อืม
ชีวิต happy
ช่วงนั้นอ่าก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็โชคดีช่วงนั้นเป็นยุคของพลเอกชาติชายชุนวัน
ฮะ
ค่ะ
เศรษฐกิจที่ดินบูมมาก
อืม
อืม
ผมซื้อที่มาประมาณสักสามแสนบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยสามแสน
โอ
ครับ
ผมขายได้ไปล้านเก้า
้
โอ
หุยชีวิตดูดีขึ้นมาก
้ เออมีแต่บวกมี
ถูกไหม
เออ
แต่บวก
เออก็เลยคิดว่าเออเปลี่ยนดีกว่าบ้านนี้มันเล็กไปแล้ว
อ่ะแล้วมันเกิด
อืม
อ่า
อะไรขึ้นคะ ทำไมชีวิตมันลงมาอีก
มัน ธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยาวนาน
ครับ
เพราะเราก็ใหม่แล้วเราก็ไม่ค่อยมีความรู้ไม่ได้ศึกษาอะไรมันมากถูกไหมก็เห็นเขาทำเราก็ขายเก่งผมขายเก่งมากแต่นี่เนื่องจากการขายเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัด
เออ ครับ
ยกตัวอย่างให้ว่าคุณก๊อฟซื้อที่นอนไปหนึ่งหลังเนี่ย เดือนหน้าจะซื้ออีกหลังนึงไหม
ไม่ไม่ไม่
มันก็อาจจะอยู่ไปสักสิบปี
นอกจากว่าเผอิญมีอีกบ้านหนึ่ง
อ่า
โอ้ย
นะ
อะไรอะไร
ตกใจ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
อะไร
คือเป็นสินค้าที่มันใช้แล้วมันได้อยู่นานไง เมื่อ
เออ
เออ
ตลาดมันเริ่มเต็มตลาดมันเริ่มวาย
อืม
เราก็ไปต่อไม่ได้
อ๋อมันตัน
เอาแล้วทำไง
ก็เลยหันไปมองเรื่องเฮ้ยหันไปรับเหมาดีกว่าแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้
เลย
success อย่างนั้นเพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยเก็บเงินไม่ได้
อ่า
เราก็ไม่มีประสบการณ์ถูกไหม
โอ้โห
ทำไปแล้วโดนแก้งานถูกไหม
เออ
โดนสักสองสามงานนี่จบเลยทุนหมดรถต้องขาย
ค่ะ
เออ
อืม
บ้านไม่มีเงินผ่อน
ภายในระยะเวลากี่ปีคะที่ชีวิตต้องเจอแบบภาวะเนี้ยค่ะ
ปีเดียวนะ
อ่าสุดท้ายเป็นไงฮะรับเหมาปุ๊บ
อืม
ก็เจ๊ง
อืม
เจ๊งนี่ใช้คำว่าหมดตัวได้ไหม
ก็เพราะไม่หมดเท่าไหร่หรอกเหลืออีกนิดหน่อย
อ่า
อืม
อีกอีกก้อนหนึ่งประมาณสักห้าแสน
ก้อนสุดท้าย
ห้าแสน
ประมาณห้าแสนก้อนเนี้ยแต่มันเป็นก้อนสุดท้ายที่ผมคิดว่าผมจะต้องลงทุนต่อก็เลยคุยกับแฟนว่าผมขอเวลาตรงนี้ประมาณสักสามสี่เดือน
อ่า ครับ
อืม
จะไปขายปุ๋ยที่ต่างจังหวัดเพราะผมมีสูตรปุ๋ยอยู่
อืม
อื
อ่า
อ่าเป็นปุ๋ยที่ทำจากเปลือกปูเปลือกกุ้งปรากฏว่าพอเราแนะนำแจกปุ๋ยอะไรไปเป็ดเรียบร้อยเราเก็บตังค์ไม่ได้เพราะที่นั่นเขาไม่มีการให้เงินสดเขาต้องเอาผลิตผลเนี่ยมาแลก
ม อ๋อ
รอไปหกเดือนหรือปีนึงใช่
วิถีชาวบ้านเลย โอ้ยตายแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่มีเงินสดเขาก็ต้องรอขายของได้
หมด ใช่ รอขายของได้ก่อน
ทำไงอ่ะ
ก็หมดไง
ภรรยาพี่คมว่าไงตอนนั้น
เขาก็บอกว่าถ้าพี่กลับมาไม่ success ก็ต่างคนต่างไปแล้วกัน
บอกเลิกกันเลยเหรอคะ
ผมแบบตกใจแบบแบบ มัน มันเจ็บลึกๆเข้ามาในใจแล้วแบบ มันต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจ ขอเงินเจ้าของโรงแรมนะ
อืม
ห้าร้อยบาท บอกพี่ผมไม่มีตังค์จ่ายค่าโรงแรมนะ เขาบอกเอางี้คุณคมพี่ช่วยห้าร้อย ค่ารถทัวร์กลับบ้านแต่พอมาถึงบ้านเนี่ย โรงรถโดนรื้อ มุ้งลวดเหล็กดัดโดนรื้อ นะครับ ไฟโดนตัด ปั๊มน้ำถูกขโมย นะครับแอร์ถูกตัดคือเหลือแต่บ้านเปล่าๆให้ผมอยู่เฉยๆไม่มีอะไรเลย
เพราะอะไร
ก็หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือ คนที่เขามาเช่าอยู่ เขาเห็นเจ้าของไม่มาแล้ว เขาก็ไปมาเอาไปหมดเลยแต่มันมีความโชคดีในโชคร้าย
อืม
คือผมมีกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ
อืม
คนนั้นก็คืออาจารย์ธเนศวงศา
ครับผม
ท่านโทรมาบอกว่า
อืม
ทำอะไรอยู่
อืม
ผมบอกว่าไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ตกงานแล้วก็ไม่มีเงินเขาบอกนั่งแท็กซี่มาเลยมาหาผม
อืม
เดี๋ยวมาเอาเงินค่าแท็กซี่กับผม
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนละให้เงินผมมาแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองเนี่ยสองหมื่นบาท
เดี๋ยวทำไมเขาถึงให้พี่ขนาดนั้นล่ะ
เออ
ก็เราเคยลำบากกันมา
อืม
เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยสู้จริง เขาคิดว่าถ้าเงินก้อนนี้มันสามารถจะไปต่อชีวิตเราได้เนี่ยมันก็ไม่ลำบากสำหรับเขาเพราะเขาก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้ว
อืม อืม
ช่วงหน้ารอติดตามกันค่ะ ว่าพี่คมจะลุกสู้กับวิกฤตนี้ยังไง บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกับพี่คมกันต่อนะฮะช่วงที่แล้วเราก็ถามถึงประวัติความเป็นมานะครับเยอะแยะมากมายนะหนุ่มคนนี้นะฮะทำงานประจำ
ใช่ อืม
นะครับเสร็จแล้วก็ไปขายที่นอน
เฮ้
ขายที่นอนเสร็จปุ๊บไปรับเหมาก่อสร้าง
เออ
รับเหมาก่อสร้างเสร็จปุ๊บไปขายปุ๋ยอีกทำมาเยอะมากทำมาเยอะมากสุดท้ายนะฮะเป็นหนี้เป็นสินหมดเลย
อ๋อ
ครับ
เออ
ก็มีกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือ
อืม
คือถ้าหากว่าไอ้สองหมื่นที่ได้จากพี่ธเนศครั้งเนี้ย มันยังล้มอีกเนี่ยคิดว่าตอนนั้นชีวิตตัวเองจะเป็นยังไง
คือผมก็ไม่ได้มั่นใจนะว่าไอ้สองหมื่นมันจะรอดเพราะมีเคยมีเป็นแสนเป็นล้านก็ยังไม่รอดเลย
ฮะ
ค่ะ
แต่หมายถึงว่าในช่วงนั้นมันเหมือนกับอะไรอ่ะขอนไม้อะไรมาเราก็ต้องคว้า
เออ
เออ
ถูกไหม
มันเหมือนคนหิวน้ำจัดๆแล้วมีคนยื่นน้ำเย็นให้ใช่ไหมคะ
คือใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ในขณะที่เราลำบากเนี่ยอย่างน้อยยังมีคนนะที่ยังยื่นมือมาช่วยเรา
เออ
ก็
อืม
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
แสดงว่าเป็นคนที่เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้แหละ คนนี้แหละ คือคนที่เราจะฝากผีฝากไข้หรือ
คือ
เออ
ถ้าเรามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนนี้เราจะไม่ลืมเลย
อย่ามองข้ามโอกาสที่มันเข้ามาถูกไหม
ค่ะ
ใช่
อืม
เออนะฮะอ่ะสุดท้ายเป็นไงครับ
ค่ะ
ก็คือผมก็ตัดสินใจที่จะ ฟังข้อมูลจากเขาเขาบอกว่ามีธุรกิจออนไลน์
ค่ะ อืม
ที่สามารถสร้างรายได้
ค่ะแล้วเรามีความรู้เรื่องออนไลน์มาก่อนไหม
ได้เยอะมาก ไม่มีเลยอายุขนาดนี้เนาะผมก็ห้าสิบแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ถูกไหมไอ้จะมาเรียนเรื่องออนไลน์ใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีความรู้ก็บอกเอางี้กัน
เออ
เอ่อเพื่อน ผมขอศึกษาดูก่อนแล้วกันไอ้ตอนนี้ยังไม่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 ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืม อืมฮึ
อืม
ก็ ก็สมัครเอาไว้อ่ะ
ค่ะ
ด้วยความรู้สึกว่าเราก็ยังเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องดูแลเราดีอ่ะ
ครับ
ก็สมัครทิ้งไว้หนึ่งปี
อืม โอ้หนึ่งปี
ไม่ได้ไม่ได้ทำเลยตอนนั้นก็ ก็ไปได้งานประจำอยู่ประมาณสักปีหนึ่งอ่ะ
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นเงินเดือนก็ดีนะประมาณสักสามสี่ห้าหมื่น
อื
เพราะเรามี
อ๋อ
ม
ประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
จากการดูแลบริหาร
ค่ะ
แต่มันก็มีปัญหาบริษัทมีปัญหาอะไรต่างๆเราก็ต้องออก
ค่ะ
อืม
ออกมาแล้วก็ย้อนกลับมาหาคุณธเนศอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้คุณธเนศได้เดือนละสามล้านแล้ว
โอ้ตอนนั้นตาลุกวาวไหมคะ
เราก็ตกใจ ตาลุกวาวเลยบอกเฮ้ยทำยังไงอ่ะบอกนี่ออนไลน์
<laughs> เออ
เนี่ยมาเรียนรู้สิ
อืม
เราก็มาศึกษาเรียนรู้เลย
ค่ะ
ผมใช้เวลาประมาณสามปีที่ทำกับคุณธเนศมาเนี่ยตอนนี้ก็มีรายได้ประมาณสิบสองล้าน
ค่ะ
หืม
ธุรกิจออนไลน์เนี่ยในความหมายของหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเอาของไปขายในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยเงินที่มันจะได้มากเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับ partner คู่ค้าของเราเนี่ย
ครับ
นะครับเขามีสินค้าอะไร
อืม
เขามีระบบแบบไหน
อืม
ค่ะคู่ค้าของพี่คมนี่คือใครคะ
คู่ค้าของคือบริษัท Jeunesse
อืมเจเนสคืออะไร
อืมแล้ว
Jeunesse ก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทที่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมในที่หมายถึงว่าไม่มีคู่แข่ง
อืม
ครับ
ขายคนเดียวทั่วโลก
อืม ค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดวันนี้เราสินค้าเรามีคู่แข่ง เราก็อาจจะเจอคู่แข่งอย่างบิ๊กซีแมคโครโลตัส
อ่าอ่า
อ่าถูกไหมไม่มีที่เราก็ไปซื้อที่นู่นได้
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเขาทำธุรกิจกับเราของหมดเขาไปซื้อที่ไหนเราไม่ได้เขาต้องคลิกซื้อที่เราที่เดียว
อ่า
อ่า
นั่นแสดงว่าเราจะมีลูกค้าประจำ
แล้วผลิตภัณฑ์เขาคืออะไรคะเจอเนสเนี่ยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เจอได้ก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ย้อนวัย
อืม
คือผมว่าเทรนด์ของ megatrend ตอนนี้ไม่มีใครหรอก
ครับ
ที่ไม่อยากสวยไม่อยากหล่อ
อืมอืม
อืม
ถูกไหมทุกคนไม่ต้องการแก่
เอ่อหลายคนนะคะฟังคำว่าธุรกิจออนไลน์แล้วก็ขายของผ่านทางโลกออนไลน์อ่ะ มันดูติดลบอะไรเงี้ยแล้ว Jeunesse นี่แตกต่างกับธุรกิจอื่นยังไง
คือผมอยากจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะในทุกธุรกิจ มันมีคนที่สำเร็จแล้วก็ล้มเหลว
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่เศรษฐกิจแย่ดาวสุดๆเลยมันก็มีคนรวยขึ้น
อืม
อืม
แต่ในขณะที่เศรษฐกิจกำลังบูมเลยมันก็มีคนจนลง
อืม
แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการทำธุรกิจเราต้องเรียนรู้คนที่เขาสำเร็จ
อืม
เราต้องเรียนรู้ว่าคนที่เขาทำแล้วเขาได้ผลผลลัพธ์
อืม
แต่หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปเรียนรู้กับคนที่ล้มเหลว
ค่ะ
ไปถามคนที่ล้มเหลวคนที่ล้มเหลวจะบอกว่าไงอ่ะมันไม่น่าทำหรอกมันไม่น่าสนใจหรอกจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเรียนรู้จากคนที่สำเร็จมีคนมาถามผมเนี่ยบอกคุณคมคุณทำไงได้อาทิตย์ละแปดหมื่นผมก็จะบอก
ฮะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นผมบอกไม่ได้นะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
วันนี้ผมทำข้าวมันไก่รวยอ่ะ
อืม
แล้วผมไปบอกสูตรคุณก๊อฟ
ค่ะ
แล้วคุณก๊อฟไปเปิดแข่งกับผม
อืม
อืม
ผมจบเลยนะแต่ถ้าธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์คือการแบ่งผลประโยชน์ซึ่งเรียกกำไรจากเงินที่ต้องเป็นเสี่ยงกับโฆษณา
อ่าถูก
ค่าพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกตัดตรงส่วนนั้นเนี่ยเอามาแบ่งกัน
อืม
คือผมฟังงี้นะโดยรวมคือเราควรจะให้โอกาสตัวเองบ้างนะ
อืม
ถูกต้อง
นะนะฮะได้ลอง
ครับ
อย่าอยู่ความกลัว
ใช่
อืม
ความกลัวมันไม่ได้สร้างความรวยให้กับคุณเลย
จริง
อืม
นะฮะผมเชื่อว่าพี่คมเป็นเป็นตัวแทนคนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นเป็นมนุษย์ทั่วไปนี่แหละจะต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนทำธุรกิจล้มเหลวกว่าจะสำลงสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมามีวันนี้ได้
ครับ
พูดถึงแรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
แรงบันดาลใจผมอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องนึงก็คือคุณพ่อคุณแม่
อืม
คือส่วนใหญ่ผมมองว่าท่านลำบากมากับผมมากเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โห ไม่ได้พ่อได้แม่นี่เราคงไม่มาขนาดนี้
ครับ
อืม
เราก็อยากจะสำเร็จสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ให้ท่านได้สบายใจได้ชื่นใจ แต่วันที่วันที่ผมสำเร็จเนี่ยท่านไม่อยู่แล้ว วันนี้ทุกท่านที่ดู รายการ ลุกแล้วรวยเนี่ย
ครับ
นะครับให้ท่านมองถึงคนที่ดูแลท่านมานะครับว่า วันไหนที่คิดว่าท่านอยากจะสำเร็จนะครับ แล้วจะรอให้เขาจากไปก่อนหรือเปล่า
อืม
ท่านค่อยสำเร็จให้เขาดู
อืม
อืม
เพราะท่านก็เขาคงไม่เห็นแล้ว แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ นึกถึงตัวเอง
ค่ะ
ก็คือต้องรักตัวเองให้มาก นะครับหลายคนที่คิดฆ่าตัวตายส่วนใหญ่ไม่รักตัวเอง
อืม
นะครับท้อมีปัญหานิดหน่อยท้ออยากให้ดูคนที่เขาแขนขาดขาขาด ทำไมเขาไม่ฆ่าตัวตายทำไมเขาสู้ผมก็เลยคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ย ต้องคิดอยู่เสมอเลยว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา
พี่คมครับพี่คมมีใครเป็นแรงบันดาลใจบ้างไหม
ครับ โอ้โหก็ถ้าเกิดระดับโลกเนี่ยก็มีคุณแจ็คหม่าเนาะ
โอ้ดังมาก
อ่
อ่
คนนี้อื
าอาลี
าอาลีบา
ม
บาบาใช
บานะครับ
่
เขาบอกว่า ให้หางานทำภายในห้าปี แล้วใช้เงินไปตลอดชีวิต
โอ
อืม้
ให้เจอ
อ่า
อ่า
ถ้ายังหาไม่เจอ ไปหาให้เจอ และถ้ายังไม่เจออีกให้ไปถามคนที่เขาเจอแล้ว
อื
อื
มทางลัด
ม
ทางลัด
ค่ะ
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับภายในห้าปีเนี่ยเขาบอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน
ค่ะ อืม
ให้ใช้ช่วงหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิต
โอ้โห
อ่านะครับ
คมบาดใจสมชื่อพี่คมเลย
สุดยอดสุดยอด
คมและเกิดทรัพย์ด้วย
นะถ้าสนใจที่อยากจะมาศึกษาออนไลน์กับผมนะครับ
เออ
<laughs> ค่ะ
ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย add ไลน์ ไอ ดี มาตัว at นะฮะแล้วก็
ฮะ
โอ เค เค โอ เอ็ม
อ่ารับรองว่าคุณจะรวยเหมือนพี่คมไม่กักนะไม่กักนะ
ไม่มีกั๊กครับบอกหมดเลยบอกหมดเลยครับ
รวยนะเออ เอาคุณผู้ชมฮะเราต้องลุกขึ้นมานะฮะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตเราจะได้รวยแบบคนอื่นเขานะครับวันนี้ขอบคุณพี่คมเกิดทรัพย์มากเลยนะฮะเป็นตัวแทนนักธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
Jeunesse นะฮะที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ซึ่งหลายๆคนมองว่าเป็นไปไม่ได้
เออ
ไม่น่าเชื่อแล้วก็เป็นธุรกิจที่แบบอือหือจะไปทำดีเหรอนี่
แต่มันเป็นไปแล้วอ่ะ เออ
ตัวอย่างมีให้ดูแล้วนะฮะขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ช่วงหน้าไอเดียท้ารวยน้องยีนเขาจะพาไปกินของอร่อยพี่ก๊อฟ
เหรอ
ไอศครีมแต่เป็นไอศครีมไม่ธรรมดาเป็นไอศครีมต้นไม้
โอ้โหต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วกิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวชะลอเฉลยในช่วงหน้าติดตามให้ได้ในช่วงไอเดียท้ารวยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะไอเดียท้ารวยสัปดาห์นี้นะคะ มาพร้อมกับเจ้ากระถางต้นไม้จิ๋วกระถางนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยกินได้ทั้งต้นเลยค่ะ
วันนี้ยีนพาคุณผู้ชมบุกมาถึงร้าน Orangery Cafe ร้านกาแฟของสองสีพี่น้องวัยละอ่อนเจ้าของไอเดียท้ารวยสัปดาห์นี้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าวัยละอ่อนเพราะว่าอายุแค่ สิบหก กับ สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง แต่เรื่องไอเดียเฉิดฉายแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะเนี่ย
เมนูที่อยู่ตรงหน้านี้คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ต้นไม้นะนี่เป็นไอศครีมใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไอศครีมต้นไม้ค่ะ
อืมไอศครีมต้นไม้กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นกระถางกินไม่ได้
ยกเว้นกระถางกินไม่ได้หินอันนี้กินได้ไหมคะ
<laughs> กินได้ค่ะ
กินได้ทุกอย่างเลยเออ
อันนี้เป็นแบบ original ของเรานะคะ แบบดั้งเดิม แล้วก็จะมีตามเทศกาลเราจะเปลี่ยนรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ
อืมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องมาคุยกับน้องเพราะว่าน้องสองคนนี้นี่แหละค่ะที่เป็นคนคิดเจ้าไอศครีมต้นไม้เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไอเจ้าเมนูนี้ด้วยก็เป็น signature ของร้านเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าใครมาที่ร้านนี้เนี่ยต้องมากินเมนูนี้
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเราก็มีเมนูเมนูอื่นด้วยให้เลือกนะคะ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอะไรที่เป็นจุดประกายให้เราเนี่ยคิดเมนูนี้ขึ้นมา
คือเมื่อก่อนตอนเทศกาลฮาโลวีนนะคะคุณแม่ชอบทำเป็นมัดเค้กคล้ายๆเค้กอย่างเนี้ยค่ะคือเค้กเป็นธีมก็เลยคิดว่าพอเปิดร้านชื่อ
ค่ะ
Orangerie Cafe ซึ่งภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเรือนปลูกต้นไม้เราก็เลยคิดว่าน่าจะเอามัดเค้กมาประยุกต์ใส่ไอติมให้เป็นไอศกรีมต้นไม้
ค่ะ ค่ะ เหมือนต้นไม้จริงๆเลยนะแล้วก็จะแบบมีข้างนอกคือเราจะมีแบบว่าตกแต่งด้วยกระถางให้มันดูเหมือนต้นไม้จริงๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ กระถางนี้ก็ใช้ได้นะคะเอาไปถอดออกแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้
ราคาไม่แพง เอออ่ะ แสดงว่าเวลาที่มีใครซื้อไอศครีมต้นไม้ของหนูไปเนี่ยกระถางเนี่ยหนูให้เขาไปปลูกต้นไม้ต่อ
ใช่แล้วค่ะ
โหเป็นไอเดียที่แบบเลิศมากๆนะพอเราลองทำแล้วเนี่ยคิดนานไหมคะกว่าที่จะเอามาลงขาย
ก็จริงๆแล้วเราก็คิดแป๊บเดียวอะค่ะ เพราะเรามีเวลานิดนึงแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอามาขายเลยค่ะ
อืมแต่ว่า
ตอนนั้นปิดเทอม
อืม
ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีเวลาคิดเยอะมาก
แต่คือเรามีร้านอยู่แล้วก็เหมือนต่อยอดไป
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะไอเดียไอศครีมต้นไม้ ต้นทุนแค่ สามสิบ บาทสำหรับไอศครีมเกือบ สาม สกู๊ป คุกกี้บดและเนื้อเค้กข้างล่างไอศครีม แต่สร้างกำไรน่าดู เพราะเจ้าเมนูนี้ถือเป็นเมนูเรียกลูกค้า วันวันหนึ่งขายได้ต้องร้อยกว่ากระถางเชียวค่ะ ว่าแต่พี่ดิชากับพี่กอล์ฟสนใจจะรับไอศครีมสักถ้วยไหมคะ
ไอศครีมต้นไม้อีกหนึ่งไอเดียท้ารวย
ไอศกรีมต้นไม้อีกหนึ่งไอเดียท้ารวย
เป็นยังไงคะพี่ก๊อฟน้องยีนบอกอร่อยด้วยแถมกระถางนี้เอาไปปลูกต้นไม้ต่อได้เป็นไอเดียรักโลก
สุดยอดสุดยอดคือต้องบอกเลยว่าเป็นไอเดียที่คุณผู้ชมเองก็ทำได้เหมือนกัน
อืม ใช
นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือต้องฝากบอกน้องยีนด้วยนะครับว่าเจ้าของร้านบอกว่าที่เอาไปสิบถ้วยเนี่ยกลับไปจ่ายตังค์ด้วยนะครับคือเขาให้ดูไอ้ยีไอ้ยีนเอากลับบ้านหมดเลย
่ <laughs> ไม่ให้กิน เออไม่เอามาฝากเราด้วยละลายหมด
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ก็ไม่รู้คุณผู้ชมอย่าทำตามนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
โอเค <laughs> แต่สิ่งที่ควรทำตามค่ะคือถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียเด็ดๆเนี่ยนะคะส่งมาที่รายของเราตรงนี้เลยค่ะเราจะได้แบ่งปันกันรวยเนาะ
ครับ อ่า จ้ะตอนนี้เวลาหมดแล้วนะฮะพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์สามทุ่มสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับแล้วก็ก่อนเราจะไปฝากบอกไว้เลยนะฮะว่าชีวิตของคนเราถ้าหากว่าไม่กล้าที่จะเสี่ยงโอกาสที่จะรวยมันก็เกิดขึ้นได้ยากอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องลุกขึ้นมาแล้วคุณจะรวยอย่างแน่นอนเป็นไร
ใช่ค่ะ ตื่นตระหนก
ตอนนี้คุณอยากจะทำออนไลน์ไหมอ่ะ
ใช่อยากสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามพี่คมโอเคงั้น
ไปศึกษาไปไปศึกษา เออ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปก่อนนะคะ
จ้าจ้า
พี่ก๊อฟ ไปไปเก็บต้นไม้แล้วค่าตังจากยีนด้วยนะ
เอ้ามันเรื่องอะไรวะเนี่ยมัน